ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คำขอของเทพฟีนิกซ์ในตอนที่ฟีนิกซ์จากไปสะพานไม้ระหว่างภูเขาทั้งสองก็กลับมามีสภาพไร้ชีวิตชีวาดังเดิม กิ่งก้านที่งอกออกมาหดกลับไปและผิวของมันก็เริ่มดูเหมือนถ่านอีกครั้งหนึ่ง ระฆังเหล็กสีดำก็หยุดเคลื่อนไหวเช่นกัน หลังจากที่ฟีนิกซ์ยกตัวฮานเซินขึ้นมา มันก็บินไปด้วยความสูงนี่แตกต่างจากการบินอย่างไม่รีบไม่ร้อนของเจ้าฟีนิกซ์ในตอนที่มันเข้ามาหาภูเขาสองวานอนครั้งแรก ก่อนที่ฮันเซนจะได้พูดอะไรเขาก็เห็นว่าตัวเองกำลังตรงเข้าไปหาหนึ่งในดวงอาทิตย์ ขณะที่พวกเขายังคงอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์พอสมควร ฮันเซนก็คิดว่าความร้อนจากดวงอาทิตย์กำลังจะละลายร่างกายระดับเทพเจ้าของเขา เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเข้าไปใกล้มากกว่านี้ แต่ฟีนิกซ์กระพือปีกและพุ่งผ่านดวงอาทิตย์ไป เมื่อฮานเซนมองไปข้างหน้า เขาก็เห็นต้นมะเดื่อขนาดใหญ่ยักษ์ต้นหนึ่งที่กลับหัวกลับหางอยู่ในระยะที่ไกลสุดสายตา ฮานเซนเคยเห็นต้นไม้ที่แปลกประหลาดมากมายในชีวิต แต่เขาไม่เคยเห็นต้นไม้ที่เติบโตแบบกลับหัวกลับหางมาก่อน ด้านบนของต้นมะเดื่อนั้นอยู่บนพื้น แต่รากของมันชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า รากของมันเป็นเหมือนกับหนวดของมังกรที่พันไปมา เหมือนกับรังนกขนาดใหญ่ ผู้คนบอกว่าฟีนิกซ์นั้นอาศัยอยู่ในต้นมะเดื่อ บางทีฟีนิกซ์ตัวนี้อาจจะไม่ได้อาศัยอยู่บนต้นมะเดื่อ แต่อาศัยอยู่ในรากของต้นมะเดื่อแทน ฮานเซนมองต้นไม้ที่เติบโตอย่างกลับหัวกลับหางด้วยสีหน้าแปลกๆ เทพฟีนิกซ์บินเข้าไปที่รากของต้นไม้ และมันก็อ้าปากเพื่อปล่อยฮานเซนลงบนรากของต้นไม้ที่พันกันเหมือนกับรังนก ฮานเซนค้นพบอย่างรวดเร็วว่าที่แห่งนี้ไม่ได้แค่เหมือนกับรังนกแต่มันเป็นรังนกจริงๆในรังนกที่ประกอบขึ้นโดยรากของต้นไม้นั้น ฮานเซนเห็นไข่ขนาดใหญ่ฟองหนึ่งที่สูงราวๆสิบเมตร ไข่ฟองนั้นลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีขาวที่เหมือนกับเจ้าฟีนิกซ์ ทำไมถึงพาข้ามาที่นี่ เจ้าคงจะไม่ได้คิดว่าข้าดูเหมือนกับฟีนิกซ์หรอกใช่ไหม อย่าบอกนะว่าเจ้าต้องการเลี้ยงข้าในฐานะลูกหลานคนหนึ่งน่ะ ฮันเซนพูดกับฟีนิกซ์ แน่นอนข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์จะไม่ให้กำเนิดลูกหลานที่น่าเกลียดอย่างเจ้า และนี่คือลูกของข้า ฟีนิกซ์พูดอย่างภาคภูมิ ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงพาข้ามาที่นี่ ฮันเซนถอนหายใจออกมาถ้าเขาถูกเลี้ยงดูโดยฟีนิกซ์ตัวหนึ่ง เขาก็จะกลายเป็นมนุษย์ฟีนิกซ์ร่างกายของเจ้ามีร่องรอยของสมาชิกเผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์อยู่ และข้าต้องขอบอกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเด่นชัด ข้าแน่ใจว่าเจ้าต้องใช้เวลาร่วมกับลูกหลานของเผ่าพันธุ์เรามาเป็นเวลานาน ฟีนิกซ์พูดขณะที่มองไปที่ฮันเซน ลูกหลานของฟีนิกซ์ ฮันเซนแปลกใจ หลังจากนั้นเขาก็คิดบางสิ่งขึ้นมาได้ เขาคงจะไม่ได้พูดถึงนกแดงน้อยหรอกใช่ไหม แต่นกแดงน้อยเป็นลูกผสมมันไม่ใช่ฟีนิกซ์จริงๆ ตอนนี้ฮันเซนเข้าใจแล้วว่าทำไมฟีนิกซ์ถึงได้ปฏิบัติกับเขาแตกต่างจากคนอื่น มันเป็นเพราะนกแดงน้อย พวกเราใช้เวลาร่วมกันอยู่พอสมควร ความสัมพันธ์ของพวกเรานั้นแน่นแฟ้น พวกเราเหมือนเป็นพี่น้องกัน ฮันเซนพูดอย่างจริงจังฮันเซนไม่คิดจะบอกฟีนิกซ์ไปว่าจริงๆแล้วนกแดงน้อยเป็นลูกผสม เพราะถ้าฟีนิกซ์เหยียดลูกผสม การปฏิบัติพิเศษที่เขาได้รับก็จะหายไป เพียงแค่คิดเกี่ยวกับความโหดร้ายของฟีนิกซ์ในตอนที่มันเริ่มกินผู้คน ฮันเซนก็รู้สึกหนาวขึ้นมาเขาหวังว่าฟีนิกซ์จะไม่เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาและพยายามจะกินเขาเป็นอาหาร ข้าคิดว่าตัวเองเป็นฟีนิกซ์ตัวเดียวที่หลงเหลืออยู่ในจักรวาลนี้ ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะยังมีฟีนิกซ์อยู่ในจักรวาลนี้อีกตัว ฟีนิกซ์ดูมีความสุขมากๆ แต่หลังจากนั้นมันก็พูดขึ้นว่า ถ้าเจ้าทำได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยข้าด้วยการพาฟีนิกซ์ตัวนั้นมาที่นี่ ข้ากลัวว่านั่นอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก ข้าแยกทางกับเขามาสักพักหนึ่งแล้ว และข้าก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน แต่เจ้าไม่ต้องกังวลไป ถ้าเจ้าต้องการจะเจอกับเขาข้าจะทำอย่างเต็มที่เพื่อหาตัวเขาและพาเขามาที่นี่ การได้พบกับครอบครัวอีกครั้งจะเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด ฮันเซนเห็นว่าสีหน้าของฟีนิกซ์นั้นเริ่มจะแข็งกร้าว ดังนั้นเขาจึงรีบพยายามทำให้เสียงของตัวเองฟังดูมั่นใจ ฟีนิกซ์ดูดีใจอีกครั้ง อย่าแค่พยายามอย่างเต็มที่เจ้าต้องพาเขามาที่นี่ ไม่จำเป็นต้องกังวล ข้าจะพาเขามาที่นี่ให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ฮันเซนพูดเขาอยากจะรีบออกไปจากซีโนเจเนอิกสเปซนี้ให้เร็วที่สุด ฮันเซนไม่รู้ว่าฟีนิกซ์ตัวนี้จะรับฟีนิกซ์ที่เป็นลูกผสมได้หรือเปล่า เขาไม่อยากจะเสี่ยงโดยการพานกแดงน้อยมาที่นี่ ฟีนิกซ์ดูมีความสุขมากที่ได้ยินแบบนั้น มันยื่นปีกข้างหนึ่งออกมาและฮานเซินก็เห็นขนนกเส้นหนึ่งที่ลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีขาว ขนนกนั้นดูเหมือนจะมีชีวิตในตัวของมันเอง และมันก็บินมาอยู่ตรงหน้าฮานเซิน ข้าจะมอบขนนกฟีนิกซ์นี้ให้กับเจ้าในฐานะของขวัญ ทำงานนี้ให้สำเร็จและข้าจะมอบรางวัลให้กับเจ้าเพิ่มอีก ฟีนิกซ์พูดอย่างจริงจัง พี่ฟีนิกซ์ใจกว้างมากมากข้ารู้สึกซาบซึ้งที่ได้รับสิ่งนี้มา ฮานเซินพูดหลังจากนั้นเขาก็คว้าขนนกที่ลุกเป็นไฟมา มันเป็นขนของสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าขั้นทรูก็อดถึงแม้มันจะเป็นแค่ขนนกเส้นหนึ่ง มันก็ถือเป็นอะไรที่มีค่ามากๆขนนกนั้นเป็นสีขาวบริสุทธิ์ที่เกือบจะโปร่งใส ขนนกทั้งเส้นดูเหมือนกับว่าถูกสร้างขึ้นมาจากไฟ แต่มันไม่เหมือนกับไฟธรรมดามันเป็นของแข็งที่จับต้องได้ ขนนกไฟนี้ถือเป็นชิ้นส่วนเล็กๆของฟีนิกซ์ตัวหนึ่ง แต่เมื่อมันมาอยู่ในมือของฮานเซิน มันดูเหมือนกับดาบเพลิงที่มีความยาวหนึ่งเมตร ฮานเซินยิ้มกว้างออกมาเขาสามารถใช้ขนนกนี่เป็นอาวุธได้ ในตอนนี้ฮันเซินกำลังขาดอาวุธดีๆอยู่ ขนนกไฟนี้ถือเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขา ยิ่งเขาถือมันนานขึ้นเขาก็ชอบมันมากยิ่งกว่าเดิม นี่ควรจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างทรงพลัง ฮันเซินคิดกับตัวเอง หลังจากที่รับของขวัญมาแล้วฮันเซินก็เปลี่ยนเรื่องพูด ทำไมเจ้าถึงกำลังมองหาลูกหลานของฟีนิกซ์ ข้าคิดว่าฟีนิกซ์น้อยตัวนั่นอ่อนแอกว่าเจ้ามาก ฮันเซินพูดความจริงฟีนิกซ์ตัวนี้เป็นฟีนิกซ์เต็มตัวและมันก็เป็นซีโนเจเนอิกที่เป็นระดับเทพเจ้าตั้งแต่กำเนิด นกแดงน้อยเป็นแค่ลูกผสม และมันอ่อนแอมากๆในตอนที่มันถือกำเนิด เมื่อเทียบกับซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าขั้นทรูก็อดแล้ว มันต่างกันราวฟ้ากับเหวฟีนิกซ์ถอนหายใจและพูด การสืบสายพันธุ์ของพวกเราเป็นเรื่องยาก มันมีพวกเราเหลืออยู่ไม่มาก จนกระทั่งถึงตอนนี้ข้าก็ยังหาเผ่าพันธุ์เดียวกันไม่เจอเลย ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะมีลูกหลานของฟีนิกซ์อยู่ในจักรวาลนี้อีก สำหรับข้าและเผ่าพันธุ์ของข้านี่ถือเป็นข่าวดีมากๆเมื่อลูกของข้ากำเนิดขึ้นมาแล้ว พวกเขาจะอยู่คู่กันแบบนั้น พวกเขาก็จะสืบสายพันธุ์ของพวกเราต่อไปได้ ฮันเซนอึ้งไปเมื่อเขาได้ยินแบบนั้น ฟีนิกซ์ตัวนี้ต้องการจะใช้นกแดงน้อยในฐานะเครื่องจักรสำหรับผลิตลูก มันมีแผนที่จะใช้นกแดงน้อยเพื่อเพิ่มประชากรของฟีนิกซ์เดี๋ยวก่อนนะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านกแดงน้อยนั้นเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ฮันเซนคิดถ้าพวกมันมีเพศเดียวกันพวกมันจะมีลูกกันยังไง ฮันเซนไม่ได้พูดเรื่องนั้นออกมา เขาเพียงแค่ตอบตกลงและให้สัญญากับฟีนิกซ์ว่าเขาจะพานกแดงน้อยมาที่นี่ ถ้าไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วข้าก็ขอตัวไปตามหาเขาก่อน ฮันเซนพูด เขาต้องการจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนก่อนที่เจ้าจะไปมันมีบางสิ่งที่สำคัญมากๆที่เจ้าต้องทำ ฟีนิกซ์พูดหลังจากนั้นมันก็พ่นไฟใส่ฮันเซน ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดินแดนที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตเปลวไฟสีขาวของฟีนิกซ์เข้าห่อหุ้มร่างกายของฮันเซนในพริบตา มันทำให้ฮันเซนดูเหมือนกับคบเพลิง แต่มันไม่ได้แผดเผาเขาเขาไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรถึงแม้เปลวไฟสีขาวจะดูน่ากลัว แต่มันไม่มีความร้อนภายในเปลวไฟที่ลุกไหม้นั้นชุดเกราะตงเสวียนที่เป็นสีดำของฮันเซนก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว นอกจากเรื่องนั้นแล้วฮันเซนไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไร พลังของชุดเกราะตงเสวียนนั้นไม่ได้ถูกล็อกหรือถูกจำกัดเช่นกัน ในตอนที่ไฟดับไปแล้วชุดเกราะตงเสวียนก็กลายเป็นคริสตัลกึ่งโปร่งใสสีขาว มันดูเหมือนความฝันที่ไม่สามารถอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้ ทันใดนั้นดวงตาของฮันเซนก็เบิกกว้าง เขารู้สึกตัวว่าเมื่อเขารวบรวมพลังและเปิดใช้พลังของศาสตร์ตงเสียน เขาก็จะสามารถใช้เปลวไฟสีขาวของฟีนิกซ์ได้ ตอนนี้เมื่อเจ้ามีพลังของเพลิงฟีนิกซ์ เจ้าจะใช้ขนนกฟีนิกซ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟีนิกซ์พูดด้วยรอยยิ้มแต่ฮันเซนไม่ได้ดีใจกับเรื่องนี้ศาสตร์ตงเสียนของเขาดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ชุดเกราะตงเสวียนของเขาเชื่อมต่อกับเพลิงเทพฟีนิกซ์ ถ้าเขาใช้ชุดเกราะตงเสวียนมันจะไปกระตุ้นเปลวไฟของฟีนิกซ์ให้ทำงาน นั่นดูเหมือนจะเป็นเรื่องดี เพราะไฟของเทพฟีนิกซ์เป็นพลังที่ผู้คนส่วนใหญ่จะต้องยำเกรง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฮันเซนเป็นห่วง ถ้าเทพฟีนิกซ์วางเปลวเพลิงเอาไว้บนชุดเกราะตงเสวียนของเขา มันก็คงจะไม่ได้แค่ทำให้เขาใช้ขนนกฟีนิกซ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงอย่างเดียว ถึงแม้ฮันเซนจะคิดแบบนั้นแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับเทพฟีนิกซ์ ไปได้ถ้าเจ้าพาฟีนิกซ์ตัวนั่นกลับมา ข้าจะให้ผู้คนของเจ้าได้อยู่อาศัยที่นี่และได้รับการปกป้องจากเผ่าพันธุ์ของพวกเรา ฟีนิกซ์ให้สัญญา ที่นี่เป็นดินแดนร้างที่ถูกเผาไหม้จนดำเหมือนกับถ่าน ใครมันจะไปต้องการอยู่อาศัยที่นี่ ฮานเซนคิดกับตัวเองเงื่อนไขที่ว่าเขาสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้นั้นไม่ได้น่าดึงดูดอะไรเลยสำหรับฮานเซน ฟีนิกซ์ดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่ฮานเซนกำลังคิด ฟีนิกซ์จึงอธิบายต่อไปว่าที่นี่คือสถานที่ที่เผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์เริ่มต้น แต่ตอนนี้มันเหลือข้าแค่คนเดียว ข้าไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มากมายอีกต่อไป ถ้าเจ้าพาฟีนิกซ์ตัวนั้นกลับมาหาข้าได้ ข้าจะให้เจ้าใช้พื้นที่หนึ่งล้านไมล์ เจ้าจะทำอะไรกับพื้นที่เหล่านั้นก็ได้ และถ้าศัตรูปรากฏตัวขึ้นมาข้าก็จะช่วยเจ้าขับไล่ศัตรูออกไป หลังจากนั้นฟีนิกซ์ก็มองไปรอบๆโลกที่ดำเหมือนกับถ่านและพูด หลังจากที่เรื่องร้ายถึงจุดต่ำที่สุด เรื่องดีก็มักจะเกิดขึ้นมาที่นี่คือดินแดนที่ถูกแผดเผาแต่มันไม่ใช่ดินแดนที่ไร้ชีวิต มันจะมอบผลประโยชน์ที่เหนือจินตนาการให้กับเจ้า ผลประโยชน์แบบไหนกัน ฮานเซนอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา มีเพียงแค่สิ่งที่ตายเท่านั้นที่จะมีชีวิต ความตายมาก่อนที่รุ่นใหม่จะเจริญเติบโต ที่นี่เป็นซีโนเจเนอิกสเปซที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต สิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์หรือซีโนเจเนอิกจะเติบโตในที่แห่งนี้ได้ดีกว่าโลกภายนอก ฟีนิกซ์พูด ทำไมข้าไม่รู้สึกถึงอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับที่นี่เลย ฮานเซนไม่เชื่อสิ่งที่ฟีนิกซ์พูด เพราะเขาไม่ได้รู้สึกถึงอะไรพิเศษที่เกิดขึ้นภายในตัว และเขาก็ไม่สามารถตรวจจับถึงพลังชีวิตในซีโนเจเนอิกสเปซนี้ได้อย่างที่ฟีนิกซ์เพิ่งจะบรรยาย เจ้ามีเมล็ดพืชไหม ฟีนิกซ์ถามขณะที่มองไปที่ฮานเซน ข้าไม่มีเมล็ดแต่ข้ามีพืชต้นหนึ่งอยู่ ฮานเซนนำต้นกระบองเพชรต้นหนึ่งออกมาจากหอคอยแห่งโชคชะตา ปลูกมันลงไปในพื้นดิน ฟีนิกซ์พูดฮานเซนรู้สึกสับสน แต่เขาก็ทำตามที่ฟีนิกซ์บอกและปลูกมันลงไปในพื้นดิน หลังจากนั้นก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ต้นกระบองเพชรที่มีขนาดเท่ากำปั้นเริ่มเติบโตขึ้นต่อหน้าต่อตาฮานเซน ไม่กี่วินาทีต่อมามันก็มีขนาดเท่ากับลูกฟุตบอล และมันยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าสิ่งมีชีวิตอะไรก็ดูดซับพลังชีวิตของซีโนเจเนอิกสเปซนี้และเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้สภาพแวดล้อมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตนี้ สิ่งมีชีวิตจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วและไปถึงขีดกำจัดของสิ่งมีชีวิตนั่นนั่นมันมีดินแดนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตแบบนี้อยู่แค่แห่งเดียวในจักรวาลและมันก็คือที่นี่มันเป็นดินแดนของฟีนิกซ์ มันไม่มีที่อื่นในจักรวาลอีกแล้วที่เหมือนกับที่นี่ ฟีนิกซ์พูดด้วยท่าทางภาคภูมิใจ ขณะที่ฟีนิกซ์พูดต้นกระบองเพชรที่ฮานเซินปลูกก็เติบโตขึ้นจนมีขนาดเท่ากับถังบาเรล และมันยังคงเติบโตขึ้นอีก ฮานเซินรู้สึกตกใจอย่างมาก ดินแดนทั้งหมดนี้มีพลังที่เหมือนกับที่ข้ากำลังเห็นที่นี่อย่างนั้นหรอ ฮานเซินถามขณะที่มองไปที่ฟีนิกซ์ด้วยความสงสัย นี่ดูเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ มันดูเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนกฎของธรรมชาติ ใช่แล้ว ฟีนิกซ์พูดพร้อมกับพยักหน้าฮานเซินอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเขาดีใจที่ได้ยินว่าเขาอาจจะได้รับอนุญาตให้มาตั้งถิ่นฐานในซีโนเจเนอิกสเปซที่สุดยอดแบบนี้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาของมนุษย์อย่างมาก แถมเขายังมีฟีนิกซ์ขั้นทรูก็อดคอยช่วยปกป้องเผ่าพันธุ์อีก มนุษย์จะปลอดภัยในจักรวาลนี้และนอกจากสามเผ่าพันธุ์สูงสุดแล้ว มันก็จะไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนกล้าบุกเข้ามาในดินแดนที่ถูกปกป้องโดยฟีนิกซ์ระดับเทพเจ้าขั้นทรูก็อดตอนนี้ฮานเซินเริ่มคำนึงถึงเรื่องที่เขาจะพาตัวนกแดงน้อยมามอบให้กับเทพฟีนิกซ์พี่ฟีนิกซ์ไม่ต้องกังวล ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาเขาและพาเขามาที่นี่ ฮานเซินเลียริมฝีปากขณะที่เขาพูด ฟีนิกซ์พึงพอใจกับฮานเซินอย่างมาก และมันไม่ได้รั้งฮานเซินเอาไว้อีก มันแค่บอกว่าในตอนที่ฮานเซินหาฟีนิกซ์ตัวนั้นได้แล้ว เขาก็แค่จำเป็นต้องกลับมาและสั่นระฆังเหล็กสีดำ หลังจากนั้นเทพฟีนิกซ์ก็จะมารับตัวเขา ฮานเซินบอกลาเทพฟีนิกซ์และเดินทางออกจากเนวาน่า เขารู้สึกอยากจะทำตามข้อเสนอของเทพฟีนิกซ์ เขาคิดกับตัวเอง น่าเสียดายที่นกแดงน้อยเป็นลูกผสม ถ้าเทพฟีนิกซ์ไม่ชอบใจในเรื่องนั้น สถานการณ์ก็อาจจะเลวร้ายขึ้นมา เราไม่ควรจะเสี่ยง สุดท้ายแล้วฮานเซินก็ตัดสินใจว่าจะไม่พานกแดงน้อยมาที่นี่ หลังจากที่เดินทางออกจากซีโนเจเนอิกสเปซ ฮานเซินก็เริ่มคิดว่าจะไปทำอะไรต่อไปดี เผ่าเวรี่ไฮคงจะยังไม่รู้ว่าเราหนีออกมาแล้ว ด้วยเหตุนั้นเราไม่ควรกลับไปที่ปราสาทนภา ถึงที่สุดแล้วเผ่าเวรี่ไฮจะรู้ความจริงเข้า เราก็ควรจะชะลอข่าวนี้ให้นานที่สุด ฮานเซินคิดอยู่สักพักและตัดสินใจกลับเข้าไปใน God Area เพื่อล่าซีโนเจเนอีก แบบนั้นเขาก็จะสามารถเก็บยีนระดับเทพเจ้าให้เต็มได้ แต่ฮานเซินไม่กล้าจะอยู่ใกล้กับฟีนิกซ์เนวาน่า ดังนั้นเขาจึงติดต่อไปหาเซี่ยชิงและมีแผนที่จะไปอยู่กับเซี่ยชิงสักพักหนึ่ง เซี่ยชิงตอบตกลงกับคำขอของฮานเซินในทันที เขาถามที่อยู่ของฮานเซินเพื่อที่เขาจะได้ส่งยานอวกาศไปรับตัวฮานเซิน ไม่จำเป็นต้องมารับฉันฉันแค่อยากรู้ว่าที่ที่นายอยู่นั้นปลอดภัยหรือเปล่า ฉันกำลังมีปัญหาและตัวตนของฉันจะถูกเปิดเผยไม่ได้ ฮันเซนพูดเซี่ยชิงกำลังสูบซิการ์อันใหญ่ด้วยใบหน้าที่ดูรื่นรมย์ ไม่นานมานี้ฉันเพิ่งจะซื้อระบบจักรวาลที่เป็นส่วนหนึ่งของสกายมิวสิกแอเรีย มันมีดวงดาวสองดวงที่เหมาะสำหรับอยู่อาศัย ฉันซื้อพวกมันเพื่อใช้เป็นสถานที่พักร้อน ในไปอาศัยอยู่ที่นั่นได้สกายมิวสิกแอเรียนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเทาซันเทรเชอร์ พวกเขาเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องการป้องกันความปลอดภัย นอกจากว่ามันจะมีสงครามจักรวาลเกิดขึ้น ฉันไม่คิดว่าจะใครกล้าเสี่ยงพยายามจะฝ่าการป้องกันเข้าไป นี่นายได้รับเงินจากการเขียนหนังสือมากขนาดไหนกันเนี่ย ดวงตาของฮานเซินเบิกกว้างซี่ชิงมีเงินซื้อระบบจักรวาลทั้งระบบเพื่อเป็นสถานที่สำหรับพักร้อน มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ เรียกฉันว่าอาจารย์เซี่ย ฉันคือนักเขียนที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ หนังสือของฉันมีแฟนนับไม่ถ้วนทั่วทุกเผ่าพันธุ์นับล้านในจักรวาลแห่ง เซี่ยชิงพูดอย่างเฉื่อยชาขณะที่โบกซิก้า อาจารย์เซี่ย นี่สำนักงานหนังสือการ์ตูนของนายต้องการผู้ช่วยไหม ฮันเซนแทบจะน้ำลายไหลมันฟังดูเป็นงานที่รายได้ดีมากๆ นั่นก็ใช่แต่พวกเราไม่ต้องการคนอย่างนายที่ขาดจินตนาการ และยังมีความจริงที่นายเป็นคนที่ตระหนี่มากๆ เซี่ยชิงพูดเมื่อได้ยินแบบนั้นฮันเซนก็พูดอะไรไม่ออก บุคลิกภาพของเขามีรากฐานอยู่ในความเป็นจริง แต่เขาไม่ได้ขาดจินตนาการ ถึงแบบนั้นฮันเซนก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ได้รู้อะไรในเรื่องศิลปะ เขาส่ายหัวและทำข้อตกลงกับเซี่ยชิงเพื่อไปอยู่บนดวงดาวสำหรับพักร้อนของชายคนนั้น